สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นเอกสารประกอบการเรียนชุดที่ 1 รายวิชาคอควาย 20201 คณิตศาสตร์เพิ่มเติม 1 นะคะจะเป็นเรื่องของการประยุกต์จำนวนเต็มนะ ก็จะมี วิธีการคิดเนี่ย การบวกหรือว่าการลบเลขที่มีหลาย ๆจำนวนเป็นต้นไปนะคะ นักเรียนสามารถดูตัวอย่างได้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโจทย์นะคะ เราจะมาดูทีละข้อเลย ข้อที่ 1จงแสดงวิธีทำนะคะ วิธีหาผลลัพธ์ในแต่ละข้อต่อไปนี้นะคะ ข้อที่1นะคะก็จะมีหลายจำนวนบวกกันเลย มันจะมีวิธีคิดได้หลายแบบ ตั้งแต่อาจจะคิดกันรวมกันเป็นคู่ๆก่อนนะคะ หรือบางคนเนี่ยถนัดที่จะเอา พวกจำนวนบวกรวมกัน หรือเอาจำนวนลบรวมกันก่อนนี้นะคะ เดี๋ยวครูก็จะ มาแสดงวิธีว่าถ้าเราบวกกันเป็นทีละคู่ๆนะคะ เป็นยังไงนะคะสมมติว่าครูเนี่ยก็จะเอา 11 บวกกับ 12 ก่อนนะคะ แล้วก็ ค่อยเอาลบ 13 บวก 14 นะคะ แล้วก็ค่อยเอาลบ 15 บวก 16 นะคะ มาดูผลลัพธ์กันนะคะ11 บวก 12 นะคะ อันนี้ก็บวกตามปกติได้เลยนะคะ ได้เท่ากับ 23 นะคะ ลบ 13 บวก 14 นะคะ อันนี้จะได้เป็นค่าบวก เพราะว่า 14 เนี่ยมีค่าสมบูรณ์ที่มากกว่านะคะ ได้เป็นค่าบวก ทีนี้เอาค่าสมบูรณ์มาลบกันนะคะ 14 ลบกับ 13 ได้เป็น 1 นะคะ ต่อไปค่ะ ลบ 15 บวก 16 นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นค่าบวกเช่นเดียวกัน เพราะว่าค่าสมบูรณ์ของ 16 มีค่ามากกว่า จากนั้นเอาตัวเลขนะคะ เอาค่าสมบูรณ์ไปลบกัน 16 ลบ 15 นะคะ ก็จะได้บวก 1และเรายังคงมีลบ 17 อยู่ด้านหลังนะคะ แล้วเราก็บวกไปเรื่อยๆนะคะ 23 บวก 1 บวก 1 นะคะ ก็จะเป็น 25 นะคะ ลบ 17 จะมีค่าเท่ากับ 8 นะคะ ข้อนี้ก็คือจะตอบ 8 นะ ทีนี้ในข้อที่ 2 นะคะ ในข้อที่ 2 นะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ ครูก็จะ ทำเหมือนเดิมนะคะ เอา ลบ 13 บวก 17แล้วก็จะเอาเป็นลบ 22 บวก 16 นะคะ แล้วก็ ลบ 17 ลบกับ 19 นะคะ มาดูกันนะคะ ลบ 13 บวก 17 นะคะ ก็คือจะได้ออกมาเป็นค่าบวก เพราะว่าค่าสมบูรณ์ของ 17 เนี่ยมีค่ามากกว่าเนาะ ก็จะได้เป็น 4 นะคะ ต่อไปค่ะ ลบ 22 บวก 16 นะคะ ค่าสมบูรณ์ของ ลบ22เนี่ยมีค่ามากกว่าเนาะเพราะฉะนั้นผลรวมเนี่ยออกมาเป็นลบ นะคะลบอะไรนะคะก็คือ20ลบ22บวก16นะคะก็จะได้เป็นลบ8นะต่อไปค่ะลบ17ลบกับ19นะคะลบ17ลบกับ19เนี่ย เราสามารถเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ก่อนได้นะคะ ลบ17บวกกับจำนวนตรงข้ามนะคะของ19ก็คือลบ19นะคะแล้วก็ยังมีต่อด้วยบวก60นะคะอ่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวครูนะคะก็จะเอา4ไปลบกับ8 4ไปลบกับ8นะคะเราก็จะเปลี่ยนเป็น4บวกกับลบ8นะคะลบเปลี่ยนเป็นบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของ17ก็คือลบ17นะคะ บวกกับลบ19นะคะแล้วก็บวก60เมื่อเปลี่ยนทุกตัวเนี่ยเป็นจำนวน เป็นอยู่ในรูปของการบวกเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เอาทุกตัวเนี่ยมาบวกกันได้เลยนะคะ อ่ะ4บวกกับลบ8นะคะ4บวกกับลบ8ก็จะได้เป็นลบ4นะคะ ลบ17นะคะบวกกับลบ19นะคะก็จะเป็นบวกกับลบ36นะคะ ลบ36นะคะแล้วก็ยังมีบวก60อยู่นะคะอ่ะต่อไปนะคะเอา2ตัวแรกรวมกันเนาะลบ4บวกลบ36นะคะก็จะเป็นลบ40นะคะบวก60นะคะก็จะได้ผลลัพธ์เป็น20นะคะ อ่ะ ทีนี้ในข้อที่3นะคะเดี๋ยวนักเรียนลอกโจทย์นะคะแล้วก็ทำเองนะคะในข้อที่3นะ ต่อไปค่ะจะเป็นเรื่องของการใส่วงเล็บนะคะแล้วก็การถอดวงเล็บนะคะอ่ะมาดูกันนะคะ นักเรียนจะพบว่า เช่นตัวอย่างที่1นะคะ12เนี่ยลบกับ13บวก14ลบ15ทางด้านซ้ายเนี่ยจะไม่มีเครื่องหมายวงเล็บเลยแต่ว่าเขาเนี่ยต้องการใส่คั่นนะคะเขาต้องการใส่คั่นตรงไหนนะคะก็คือคั่น นี่ค่ะ คั่น13 14 15เนี่ยอยู่กลุ่มเดียวกันนะคะการที่เราจะใส่คั่นปุ๊บเนี่ยแล้วหน้าวงเล็บเนี่ยค่ะเป็นเครื่องหมายลบนะคะด้านในเนี่ยด้านในของวงเล็บเราจะต้องเปลี่ยนเป็นจำนวนตรงข้ามทั้งหมด นะคะหมายความว่าอะไรหมายความว่า นะคะ12เนี่ยไม่เปลี่ยนใช่ไหมคะ ลบกับเปิดวงเล็บนะคะจากเดิมทีคือลบ13ใช่ไหมคะเราก็จะเปลี่ยนเป็น 13จากบวก 14 นะคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นลบ 14 นะ จากลบ 15 ก็จะเปลี่ยนเป็นบวก 15 นะคะ อันนี้คือเรื่องของการใส่วงเล็บเข้าไปนะคะ ต่อไปค่ะ ในข้อที่ 2 นะคะ ในข้อที่ 2 นี้คือฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีการใส่วงเล็บไว้อยู่ แล้วเราต้องการถอดวงเล็บ แล้วหน้าวงเล็บเนี่ยเป็นเครื่องหมายลบใช่ไหมคะ เครื่องหมายลบ ถ้าเราถอดวงเล็บออกนะคะ เครื่องหมายลบอะค่ะ นี่ค่ะ จะเข้ามาดำเนินการในวงเล็บทั้งหมดเลยค่ะ จะเปลี่ยนเป็นยังไงนะคะ ก็คือจะเปลี่ยนเป็น 20 นี่คือตัวเดิมใช่ไหมคะ ลบไปเจอ 63 กลายเป็นลบ 63 ลบไปเจอลบ 44 ลบเจอลบก็จะเป็นบวก 44 นะคะ ลบไปเจอเครื่องหมายบวกนะคะ ก็จะเป็นลบ 17 นะคะ การถอดวงเล็บก็จะเป็นในตัวอย่างที่ 2 นะคะ ต่อไปค่ะตัวอย่างที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นการถอดวงเล็บเหมือนกันค่ะ แต่ว่าข้างหน้าวงเล็บเนี่ยเป็นเครื่องหมายบวก ถ้าหน้าวงเล็บเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ เวลาเราถอดวงเล็บออกมาแล้วเนี่ย เราไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายอะไรเลยนะคะ เราจึงได้เป็น 27 ลบ3 13 เนี่ยตัวเดิมนะ แล้วก็บวก 73 เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ลบ อันนี้นะคะให้นักเรียนแก้นะคะ อันนี้จะต้องเป็นลบ 14 นะคะ แล้วก็บวกด้วย 11 นะคะ อันนี้อยู่ในชีตอยู่แล้วนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยทำเนี่ยค่ะ เขียนเฉพาะ 3 ข้อแรกนี้นะคะ ต่อไปค่ะ จะเป็นเรื่องของการที่เราจะคำนวณนะคะ มีทั้งวงเล็บเล็ก วงเล็บปีกกา แล้วก็วงเล็บใหญ่ หรือว่าวงเล็บก้ามปูเนี่ย ในการคิดคำนวณนะคะ วิธีการคิดคำนวณนะคะ เราจะต้องคิดที่วงเล็บเล็กที่สุดก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่มานะ มาดูในตัวอย่างที่ 1 ค่ะ อันนี้นักเรียนลอกลงสมุดได้เลยนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ค่ะ ลบ9บวก24 อยู่ในวงเล็บปีกกาด้วยกันนะคะ เราก็คิดด้วยกันได้เลยนะคะ อันนี้ได้เป็นค่าบวก เพราะว่า 24 มีค่ามากกว่าเนาะ 24 นะคะ เอาไปลบกับ 9 เนาะ ก็จะได้เป็น 15 วงเล็บแรกได้เป็น 15 แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เครื่องหมายลบ นี่ เครื่องหมายลบก็คือเครื่องหมายลบตรงนี้นะคะ ทีนี้พอมาดูในวงเล็บนี้ ในวงเล็บใหญ่ทั้งหมดนี้นะคะ นักเรียนก็จะพบว่ามันมีวงเล็บเล็กตรงนี้อยู่ 28 ลบกับ 40 ซึ่งเราจะต้องคิดในนี้ก่อนนะคะ โดยการเปิดก้ามปูมาเหมือนเดิมนะคะ ลบ 40 ทีนี้เครื่องหมายลบตรงนี้นะคะ ก็เหมือนเดิม เครื่องหมายลบตรงนี้มาเนาะ ทีนี้ค่ะ 28 ลบกับ 40 นะคะ เราก็ ได้เป็น 28 นะคะ เปิดวงเล็บขึ้นมานะคะ 28 บวกกับลบ 40 ปิดวงเล็บไปนะคะ จากนั้นเราก็ทำต่อค่ะ 15 ลบกับเปิด ปีกกามานะคะ ลบ 40 ลบ ทีนี้ 28 บวกกับลบ 40 นะคะ อันนี้ก็จะได้เป็นค่าลบนะคะ ลบอะไร ลบ 12 เมื่อเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็น 15 นะคะ ลบกับลบ 40 ลบ 40 ลบเจอลบตรงนี้นะคะ จะเป็นบวก 12ก็เป็น 15 นะคะ ลบกับใครนะคะ ลบ 40 บวก 12 นะคะ จะได้เป็นค่าลบนะ ลบอะไรนะคะ ก็คือลบ 28 เอาตัวเลขไปลบกันนะคะ เอาค่าสมบูรณ์ไปลบกัน ต่อไปค่ะ 15 นะคะ ลบเจอลบตรงนี้เป็นบวก บวกกับ 28 นะคะ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ 43 นะคะ ข้อที่ 1 นะคะ ได้เป็น 43 ต่อไปค่ะ ข้อที่ มันมีหลายข้อนะคะ มี 4 ข้อเนาะ เดี๋ยวครู ข้อ 2 นะคะ มาดูที่ข้อ 2 กันก็คือ อันนี้ค่ะ มีประโยคอย่างนี้เลยนะคะ เราสามารถที่จะคิดอันนี้ก่อนนะคะ แล้วก็คิดในวงเล็บเนี้ย คิดไปพร้อมกันได้เลยนะคะ ได้เท่ากับ 3 บวกกับ วงเล็บปีกกานะคะ 18 ลบเจอลบตรงนี้เป็นบวก 13 เครื่องหมายลบตรงนี้ก็คือเครื่องหมายลบ 17 ลบกับ 22 นะคะ เปลี่ยนเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวก แล้วบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของ 22 นะคะ ก็คือลบ 22 ก็ได้เป็น 3 นะคะ 18 บวก 13 ก็บวกกันได้เลยนะคะ ก็คือเป็นบวก 31 นะคะ ต่อไปเครื่องหมายลบตรงนี้ยังอยู่นะคะ 17 บวกกับลบ 22 ได้เป็นค่าลบนะคะ ก็คือจะเป็นลบ 5 นะคะ ค่ะ 3 บวก 31 นะคะ นักเรียนก็รวมกันได้เลยค่ะ ได้เป็น 34 ลบเจอลบตรงนี้เป็นบวก 5 34 บวก 5 ก็จะเป็น 39 นะคะ ต่อไปนะคะข้อที่3ก็จะเป็นวงเล็บเต็มไปหมดเลยนะคะที่เราจะต้องคิดเป็นอันดับแรกนะคะก็วงเล็บที่อยู่ข้างในลึกที่สุดนะคะก็คือนี่ค่ะ3ลบกับ4นะคะ อันอื่นนะคะนักเรียนลอกมาก่อนลบ5ลบกับเปิดก้ามปูนะคะลบ13บวก ทีนี้นะคะ10ลบ16ลบ ทีนี้ก็เปิดมานะคะ3บวกลบ4โอเคก็จะเป็นลบ5นะคะด้านหน้าเนี่ยเขียนมาเหมือนเดิมเลยนะคะ10ลบ16ลบ3บวกลบ4นะคะตรงนี้ก็จะได้เป็นลบ1ค่ะแล้วบรรทัดถัดไปนะคะเราก็สามารถที่จะคิดในวงเล็บนี่ค่ะวงเล็บปีกกาพร้อมกันทีเดียวได้เลยนะคะก็คือลบ5ลบกับวงเล็บก้ามปูลบ13ลบบวกนะคะบวกกับใครผลลัพธ์ของสีเขียวนี้นะคะ เปลี่ยนเนาะเปลี่ยน10นะคะเป็นบวกกับลบ16ลบเจอลบตรงนี้เป็นบวก1ก็คิดตรงไฮไลท์สีเขียวให้เรียบร้อยนะคะ บวก10บวกลบ16นะคะก็จะเป็นลบ6ลบ6บวก1ก็จะเป็นลบ5นะคะ โอเคค่ะ มาลบ5ลบกับใครนะคะลบ13บวกลบ5ก็จะเป็นลบ18นะคะก็จะได้เป็นลบ5ลบเจอลบเป็นบวก18จะได้เป็น13ถ้วนนะคะได้เป็นบวก13ทีนี้ข้อ4นะคะให้เรียนลอกโจทย์แล้วก็ทำลงในสมุดเองนะคะ